เจอแล้วเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่ตาวัย 76 ปีให้ลูกสาวนำบัตร ATM มากด สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ ความคืบหน้ากรณีนะครับนางณภาพรนะครับอายุ 54 ปีนะครับชาวบ้านห้วยตำบลตาเป็กนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับได้เข้าแจ้งความที่สภ.เฉลิมพระเกียรตินะครับหลังจากเมื่อช่วงเช้าวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานะครับนางณภาพรนะครับได้นำบัตร ATM นะครับของนายเปลี่ยวนะครับอายุ 76 ปีนะครับผู้เป็นพ่อไปกดถอนเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่ได้รับจากรัฐบาลนะครับที่ตู้ ATM ธนาคารธกส.สาขาเฉลิมพระเกียรตินะครับแต่ไม่เห็นเงินไหลออกมาแต่พอนำสมุดบัญชีไปให้เจ้าหน้าที่ธนาคารปรับเช็คดูยอดเงินนะครับกลับพบว่าเงินถูกถอนออก 10,000 บาทแล้วโดยนางณภาพรนะครับสงสัยว่าชายคนที่ต่อคิวถอนเงินอาจจะหยิบเงินออกไปได้นะครับล่าสุดนะครับเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกานะครับเมื่อวานนี้นะครับ 4 ตุลานะครับนายสมยศโยสาจันทร์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานธกส.จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พร้อมด้วยนางสุมาลีนะครับเฉลิมลำผู้จัดการธกส.สาขาเฉลิมพระเกียรตินะครับได้นัดนายเปลี่ยวนะครับอายุ 76 ปีนะครับเจ้าของบัญชีพร้อมด้วยนางณภาพรลูกสาวที่เป็นคนนำบัตร ATM มาถอนเงินนะครับ รวมไปถึงนายนิยมอายุ 51 ปีนะครับพ่อค้าลอตเตอรี่นะครับคนที่ รอคิวถอนเงินต่อจากนางณภาพรนะครับ เข้ามาพบทำความเข้าใจที่ธกส.สาขาเฉลิมพระเกียรตินะครับทั้งนี้นะครับพันตำรวจเอกวิสิทธิ์บัวสง่าวงศ์นะครับผกก.สภ.เฉลิมพระเกียรตินะครับ ได้มอบหมายให้ร้อยตำรวจตรีนะครับชัยมงคลรองสวสสสภ.นะครับเฉลิมพระเกียรติซึ่งติดตามคดีดังกล่าวมาร่วมรับฟังด้วยนะครับโดยนะครับทางธนาคารบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าเงินจำนวน 10,000 บาทไม่ได้หายไปไหน และไม่ได้มีใครหยิบเอาเงินออกไปจากตู้นะครับโดยเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบว่าระบบดูดเงินกลับคืนเข้าตู้ 10,000 บาทนะครับเนื่องจากลูกค้าไม่ได้หยิบเงินออกจากช่องรับเงินภายในเวลาที่กำหนดนะครับซึ่งเป็นระบบความปลอดภัยของทางธนาคารอยู่แล้วนะครับโดยตู้ ATM ที่ลูกค้าใช้บริการกดถอนเงินนั้นเป็นแบบ CDM นะครับซึ่งเป็นระบบฝากถอนและโอนเงินได้ในตู้เดียวนะครับแต่ถ้าตู้คือ ATM นะครับจะเป็นระบบถอนเงินได้อย่างเดียว สำหรับกรณีดังกล่าวนะครับเป็นความเข้าใจผิดพลาดนะครับเนื่องจากผู้ให้บริการนะครับไม่เคยกดเงินแบบตู้ฝากถอนเงินมาก่อนนะครับระบบกำหนดเวลาได้ประมาณ50วินาทีนะครับหากไม่หยิบเงินออกจากตู้ ตู้ก็จะดูดเงินกลับคืนระบบทันทีนะครับเมื่อระบบความปลอดภัยของธนาคารขอให้ลูกค้ามั่นใจเชื่อมั่นในระบบของธนาคารนะครับซึ่งมีความปลอดภัยที่สูงที่สุดนะครับ ก็เป็นความเข้าใจผิดของลูกค้านะครับว่ามีคนหยิบเงินไปนะครับดังนั้นนะครับให้เราตรวจสอบให้ดีนะครับเวลาเราไปกดเงินที่ตู้ ATM นะครับมันจะออกหรือไม่ออกนะครับให้เรารอสักครู่นะครับตู้มันอาจจะช้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ